ผลลัพธ์มันเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดอะค่ะ ร่างกายเราก็เปลี่ยนกระชับขึ้นมีกล้ามเนื้อมากขึ้นน้ำหนักลดลงคือสามารถกลับไปหยิบใส่เสื้อผ้าตัวเดิมๆได้ สวัสดีค่ะชื่อมิวอายุ38นะคะ ส่วนสูง162น้ำหนักก่อนเทรนอยู่ที่52ก่อนอื่นเลยก็คือก่อนที่จะมาเทรนกับครูอะค่ะได้ ออกกำลังกายเองบ้างตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะ เทรนกับครูไม้พอสักพักหนึ่งร่างเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะน้ำหนักมันเริ่มพุ่งพรวดอย่างรวดเร็วก็เลยเข้าเทรนกับครูนะคะในส่วนของเรื่องการฝึกการออกกำลังกายคือออกกำลังกายเนี่ยท่าที่ครูให้มาค่ะ ก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะแล้วครูไม้ก็มีการปรับท่าไปเรื่อยๆอะค่ะทุกๆ2วีคก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มความเข้มข้นของท่าขึ้นพอหลังจากนั้นผ่านไป1อาทิตย์เวลาวิ่งก็เริ่มดีขึ้นเรา เริ่มทนได้นานขึ้นต้องบอกว่าคิดถูกมากที่มาเทรนกับครูอะค่ะรู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย มันเกินคาดมากคือเป้าหมายของเราอะเราอยากให้ร่างกายเรากระชับน้ำหนักเราลดเซลลูไลท์ที่ต้นขาลงเพราะว่าเราเป็นคนที่มีเซลลูไลท์เยอะมากเนื่องจากว่าเป็นคนชอบกินของหวานมันก็มาลงที่ขามาลงที่พุงพุงก็มีเซลลูไลท์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย หลังจากเทรนครบ3เดือนแล้วตอนนี้อยู่ที่ 47.35 ค่ะ พอได้เทรนแล้วคือ ผลลัพธ์มันเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดอะค่ะ ร่างกายเราก็เปลี่ยน กระชับขึ้นมีกล้ามเนื้อมากขึ้นน้ำหนักลดลงคือสามารถกลับไปหยิบใส่เสื้อผ้าตัวเดิมๆได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าฉันจะใส่ตัวไหนวันนี้อะไรเงี้ยค่ะต้องขอบคุณครูไม้มากๆขอบคุณค่ะ